เออ จุดละห้าวิจุดละห้าวิว่าไป
MAYA TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หนูเขินน่ะอยู่คน
โอเค
น้องหลิงคนเดียวไปเล
เดียว ค่ะ
ย
นี่หญิงคะวันนี้ค่ะสำหรับ ชบาวัน
ครอบครัวเดียวกันกับ
พรีเซนเตอร์ชบา
เออเขาเป็นครอบครั้วแล้วค่ะ
ชบาแล ว
ค่ะ วันนี้หลิงก็ได้เปิดตัวกับชบานะคะ เป็นชบา Family แล้ว ซึ่งก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมงานกับชบาค่ะ เพราะว่าทางชบาเขาเอาใจใส่ทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่เลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีให้กับผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สารกันเสียนะคะ ไม่ใส่ความหวานเลย เป็นความหวานแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มอบให้กับผู้บริโภคมันคือของดี ซึ่งตรงกับไลฟ์สไตล์ของหลิง อย่างหลิงชอบออกกำลังกายดูแลสุขภาพของตัวเอง หลิงก็จะชอบหยิบน้ำผลไม้เพื่อตะ เติมความสดชื่น หรือว่าถ้าวันไหนที่ ที่อยากมีอะไรพิเศษขึ้นมาก็จะชอบเอาน้ำ น้ำมะพร้าวมาใส่กับกาแฟ หรือไม่ก็ชาเขียวก็อร่อยเช่นกันค่ะ เรียกได้ว่าสูตรไหนก็อร่อย น้ำผลไม้อร่อยมาก ๆ สดชื่นมาก ๆ ค่ะ
วันนี้กิจกรรมก็แบบว่ามากมายได้ทำไ
สั่ง
ค่ะ
ด้ทำค็อกเทลด้วยสูตรพิเศษ
ได้ทำสูตร ค็อกเทล
ใช่ค่ะ
สูตรหลิงลิงอะคะ
หลิงหลิง
สูตรหลิงหลิงควองเองค่ะ
จำได้หรือเปล่า
ชื่ออะไรนะ
เอาละ
อร่อยไม่ซ้ำ จำชื่อไม่ได้
จำ เพราะว่าเต้นอย่างเดียว
<chuckles> อย่างเดียว
มันต้องมีลีลา shake ด้วยใช่ไหมคะมัน
เออ
ใช่ จะได้อร่อย
เช็คยังไงนะคะมัน
เช็คเช็คเช็ค
ติ๊งๆๆ ๆ ๆติ๊ง
ดิ้ง
ๆ ๆ ๆ ๆ
เออดูเพราะว่า
เอออันนี้คิดเอง
ให้ทำไปเรื่อยนะ
ซึ่ง การเอาชบามา mix กับสิ่งต่างๆมันทำได้
เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องดื่มใช่อย่างวันนี้ก็เอาชบา
ง่ายทำได้เองได้
น้ำ เขาเรียกว่าสับปะรด Pineapple juice mix mix กับ เอ่อ coco coconut coco แล้วก็มีน้ำโซดาด้วย
ก็ สุด
รสดื่มแล้วสดชื่นเลยค่ะ
รับประกันโดยหลิงหลิงว่าสดชื่นจริงๆ
รับรับประกันโดยหลิงหลิงคองค่ะ
<laughs> อาฝากแฟนๆกับครอบครัวชบา แล้วก็ฝากหลิงหลิงกับชบาด้วย
ค่ะ ก็สำหรับใครที่มองหาน้ำผลไม้ที่คุณภาพดี แล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองนะคะ ก็ขอฝากแบรนด์ชบาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ แล้วก็ฝากหลิงหลิงคองด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นชบา Family คนแรก
อื
นี่คนแรกของชบา
ม
Family เลย ก็ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อ่า
อ่ะ
ล่าสุด
หลิงเนาะล่าสุดเนาะ
ค่ะ ล่าสุดอะไรอีกอะไร
ล่าสุดล่าสุดแบบว่า
เมื่อวานก็ล่าสุด <chuckles> วันนี้ก็ล่าสุดกว่า
เออว่าก็ล่าสุด อ่ะอัปเดตล่าสุด
อัปเดตล่าสุด
ให้กำลังให้กำลังใจพี่
อ่ะน้องออมเจอ
ค่ะ
น้องอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องที่ฉางชามาเป็นไง
ค่ะ ก็ เอ่อ เป็นเรื่องที่ไม่อยาก ไม่มี ไม่อยากมีแบบ
เกิดขึ้น
ไม่อยากให้เกิดขึ้น ใช่ ซึ่งหลิงก็ได้ส่งกำลังใจให้น้องแล้ว ทันทีเลยหมายถึงว่าพอเห็นแล้วก็ทักไปบอกว่า
เห็นบอกว่าตอนอืม
เออ take care นะ เป็นไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนทักไปคนแรกเลยไหมคะหรือว่าติดต่อกันคนแรกๆเลยใช่ไหม
คือเราเห็นก่อนหรือว่าน้อง
ห ลิงก็ไม่รู้ว่าคนแรกหรือเปล่า แต่ว่าก็คือเห็นแล้วก็ทักไปเลยค่ะ
อ่าแล้วที่พูดกับน้องตอนนั้นคือพูดอะไรให้ให้กำลังใจน้องยังไง
ก็ตอนนั้นก็ให้กำลังใจน้อง คือไม่ได้ ไม่ได้ถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แค่เห็นภาพที่น้องแบบร้องไห้ แต่ว่าคือเราเองก็ไม่อยากถามเนาะ เพราะว่าคือเขาก็คงต้องการแบบพักผ่อนแหละ
ว่าสถานการณ์ตอนนั้นน่ะเนาะ
ใช่ ๆ ก็ให้น้องพักไป แล้วส่วนตัวเราก็ให้กำลังใจ
ตกใจไหมน้องพ่อน้องขวัญดูขวัญเสียเยอะพอสมควร
จริง ๆ เห็นคลิปนั้นก็ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
อืมอืม
แบบว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ แต่ว่าหนูเชื่อว่า คือน้องทำงานมาเยอะมาก หนูเชื่อว่าประสบการณ์ของน้องสามารถ handle ได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือว่าอารมณ์ใด ๆ
หลังจากที่กลับมาเจอกันที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ได้พูดอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าออมเขารีวิวอะไรในประสบการณ์ให้เขาให้เราฟังบ้างไหม
คือจริง ๆ พอเจอกันแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ mention ถึงเรื่องนี้อีกเลย แค่เข้าไป เข้าไปกอดน้องให้กำลังใจนอน น้องแค่นั้นเลยค่ะ
มันก็คือการฮีลใจไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราก็เข้าใจกับสถานการณ์นั้นได้เนาะถ้ามันเกิดขึ้น
อืม หนูเชื่อว่า น้อง น้องเอา หมายถึงว่า มีประสบการณ์ที่สามารถ handle สถานการณ์นั้นได้ ใช่ค่ะ
ในฐานะที่อยู่หลิงก็อยู่จุดเดียวกับออมแหละแล้วแบบว่าต้องรับงานหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยนอยไหมเวลาชื่อเสียงของเรามันมาพร้อมกับเรื่องที่ไม่คาดฝันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อื
เออเราเจอเยอะเหมือนกันไง
ม เอ่อ สำหรับหลิงเหรอคะ จริง ๆ หลิงแค่ทำหน้าที่นักแสดงให้ดี ส่วนสมมุติถ้าเกิดอะไรขึ้น หลิงเป็นคนไว้ใจทางช่อง ซึ่งก็คือหลังบ้านของเรา หลิงเชื่อว่าหลังบ้านเราสามารถจัดการได้แน่นอน เพราะฉะนั้นอยู่หน้างานเราแค่ทำหน้าที่ มอบความสุขให้กับแฟนคลับให้เต็มที่ค่ะใช่
เอาจริงๆเวลาไปแฟนมีตต่างประเทศหลิงกังวลเรื่องความปลอดภัยไหม
ไปต่างประเทศ จริง ๆ ต่างประเทศหมายถึงว่า จีนก็เป็นอีกบ้านอีกหลังหนึ่งของหลิง ไทยก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของหลิงเช่นกัน หลิงรู้สึกว่าหลิงไม่ได้กังวลเรื่องความปลอดภัย เนื่องจากว่าทางช่องเขาก็มีจัดเตรียมการ์ดให้เราด้วย ทางงานก็มีจัดเตรียมการ์ดให้เราด้วย แล้วแฟน ๆ ก็น่ารักมาก หลิงก็เลยไม่มีความกังวลเลยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วหลิงก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปทำงานที่ต่างประเทศหลิงก็มีความสุข ไม่ว่าจะมอบความสุขหรือว่าได้ความสุขจากแฟน ๆ กลับมาใช่ค่ะ
แล้ว หลิงหลิงรับมือกับเรื่องที่มันไม่คาดฝัน
ไม่คาดคิดยังไงบ้าง
ได้มากขึ้นไหมสำหรับ สำหรับการ
จริงๆ ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหม ก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าหลิงแค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ก็คือเรา เราได้รับ ถูกรับจ้างแล้ว เราก็ทำตามให้เสร็จ
เออ
โฟกัสกับ
โฟกัสกับงานให้เสร็จทุกอย่าง ทุกคน ทุกคนได้รับสิ่งนั้นเท่าเทียมกัน แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็ว่าไปตาม เอ่อ ความผิดความถูกของทางกฎหมาย ใช่ค่ะ
สมมุติว่าเวลามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนหลิงหลิงเป็นเจเจเนาะ
เจเจเหรอ?
เจเจเออออมเขาก็จะแบบเป็นที่พึ่ง
พี่สาวพี่สาวเออ
เอาเราเป็นที่พึ่งถูกปะ
ใช่ ก็ ก็ ก็มี ใช่ค่ะ
เพราะเราอยู่อยู่ข้างกันตรงนั้น
ใช่ จริง ๆ แล้วก็เป็น คือต้องตั้งแต่วันแรกแหละที่หนูพูดว่าแบบจับมือไปด้วยกัน ก็คือเป็นที่พึ่งของกันและกัน ใช่ค่ะ
อ่าแล้วจากวันนั้นที่แบบว่าน้องออมบอกว่าร้องไห้ที่จริงร้องแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเห็นใจแฟนแฟนแฟนที่มารอค่ะร้องเพราะว่าความเสียใจที่แบบเออเราทำให้เขาไม่เต็มที่ตรงนั้นแบบเราได้ฮีลใจกับน้องยังไงบ้าง
อืม หลิงก็เป็น เป็นกำลังใจให้น้องอะค่ะ อย่างที่น้องเคยสัมภาษณ์ไปแล้ว ก็ตามที่น้องสัมภาษณ์ ใช่ค่ะ ส่วนตัวก็เป็นกำลังใจให้เสมอ ใช่ค่ะ แล้วเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป แล้วก็เป็นอีกประสบการณ์ใน ใน ใช่ ในการทำงานของเราจะได้รับมือได้ดีขึ้น
ที่ที่นี้หลังจากเนี้ยการรับงานหรือว่าการสแกนงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบมีแบบเอ่อข้อคิดเยอะขึ้นหรือว่ากฎเยอะขึ้นไหมสำหรับตัวตัวหลิง
ค่ะ สำหรับตัวหลิง เอง เวลารับงาน คือไฟ final final ท้าย ๆ สุด ๆ เลย ก็อาจจะเป็นหลิงที่ ที่อาจจะ เอ่อ มีคิดว่ารับหรือว่าไม่รับ แต่ว่าคือหลิงก็เชื่อใจทางช่อง เพราะว่าคือเขาคัดมาแล้ว ใช่ หลิงก็ไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
แสดงว่าบอกแฟนๆว่าอุ่นใจได้กับเพราะเรามีทีมหลังบ้านที่เป็นแข็งแรงเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่มีทีม ใช่ ส่วนตัวหลิงไว้ใจหลังบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมหลังบ้านที่แบบแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นหลิงก็รับงานอะไรก็รับผิดชอบงานที่เรา เราได้รับแค่นั้นเลย
อ่ะ
หน้าที่ของหลิงหลิงคองค่ะ
แต่กับออมนี่แบบว่าความรู้สึกดีขึ้นแล้วเนาะแบบมันเห็นหน้างานร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเออได้คุยกันก็น้องโอเคแล้ว
น้อง น้องค่อย ๆ ดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต่อไปจะได้เห็นอะไรกันอีกแบบต่างประเทศอะไรอีกกันเยอะไหมครับสำหรับช่วง
งานอินเตอร์อะไร
งาน
ท้ายปีท้าย
อย่างเงี้ย
อินเตอร์หลายคนเฝ้ารอความ
ปีนี้
งานอินเตอร์
อินเตอร์ของคุณหลิงหลิง
เลย
ความอินเตอร์ของหลิงหลิงคองเหรอคะ
เออมันจะไปมีโปรเจกต์อะไรข้าง
อีกครั้ง
เออ
นอกไหมหรือ
ไปทุบ
ที่จะได้เห็น
ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไปทุบกระแสอีกครั้งนี่
แบบว่าหนูบินไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี มีไปเรื่อย ๆค่ะ
เออ
ใช่ ก็มีรับงาน เอ่อ ต่างประเทศด้วย ในไทยด้วย ใช่ค่ะ ก็อยากไปหาแฟนๆทุกประเทศแหละ
อืม
เออ
อืม
เขาคิดถึง
เผื่อเขาหายคิดถึง
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตลาดตลาดละตินตลาดนี้เขาก็เรียกร้อง
ตอนนี้เออเริ่มยุโรปลาติน
ยุโรป ลาตินอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเริ่มมาแล้ว
อืม
เริ่มมาแล้วเหรอคะ
ใช
เออเอ่อมันเริ่มสายสายเรามันเริ่มไปแล้วมันเริ่มตีตลาดเราได้แล้ว
เออ
รับรับงานให้เราเปล่าเนี่ย
เริ่ม
อ่า
<laughs> ยังไม่ได้รับ
พร้อมฝ่อไหมคะพร้อมฝ่อไหม
เออ
อะไรนะคะ
พร้อมสายฝ่อไหม
พร้อมเออใส่หมอพร้อมไหม
พร้อมสำหรับทุกโอกาสนะคะ
เออ
มาเข้ามาได้เนาะ
เออ
เข้าได้เข้าได้ค่ะ
อ่ะฝากซีรีส์ตัวเองด้วย
อ่า
ค่ะก็ขอฝากเพียงเธอด้วยนะคะ ทางช่องสามค่ะเป็นรับบทเป็นตะวันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปลองเปิดใจได้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ บอดี้การ์ด
บริการสาว
อ่า
ซึ่งเป็นหนู
อืม
กับน้องไอล่า <laughs> ก็คือ น้องออมใช
ที่ออก
น้องออม่
ก็จะมีเรื่องราวความรักอยู่ในนั้น
จ้ะ
ฝากด้วยค่ะ
เข้มข้นแล้วเข้มข้นแล้วเนาะ
ซึ่งพอ
ซึ่งตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วกำลังเข้มข้น
เข้มข้น
จ้า
พี่บริการสาวเก่งมาก
ใช่ค่ะ ใครเก่งนะ
พี่บริการสาวเก่งมาก
เราเราไง
พี่บริการสาวอ่ะ
เพราะ
เออ
เก่ง
เราเรายอมแบบว่าเรายอมลงทุนบูด้วยตัวเองที่
จริง
อ๋อ
จัดเต็มมาก
ใช่ลงทุนบูด้วยอืม ก็จะเต็มอยู่
เออ
ใช่ คือเราก็ฟิตร่างกายเพื่อบทบาท
ใช่
ของบอดี้การ์ด ออกมาแข็งแรงอยู่นะ
เออ
<laughs> ลองไปดู
อ้าว
อ่าแต่ว่าบูเลิศ love love scene ก็น่ารัก
อ่า
น่ารักตามสไตล์พี่นายเลย ใช่
เออ
เออ
คือเราก็จะมีสไตล์แบบมีกลิ่น
ไม่เคย
มีเอกลักษณ์ของพี่นายอยู่แล้ว
อืมอืม
อ่า
ใช่เรื่องนี้ก็เช่นกัน
เออก็จะแบบละมุนละมุนดูเดือดบ้าง
เขินอยู่ไหม
ค่อนข้างค่อนข้างขัดใจคนดูนะคะเมื่อวาน
อ่า
ค่อนข้างขัดใจคนดูอะคะ
อีพีเมื่อคืน
เออ
ทำไมขัดใจอะคะ
มันมีความจิกหมอนไง
ก็บอกแล้วว่าหมอนเอาไว้ถัดๆไปได้
<laughs> เอาไว้เถอะ
เอา
ยังไม่ทันใช่ป่ะ
เอาไว้ ค่อยเอาไว้ก่อน
ใช
เอ่อ
ก็ตอนสุดท้ายก็อาจจะหมอนขาด
ว้
อ่
ตอนนี้ก็แค่
า
า
เป็นรอยๆเฉย
เออ โอเค
อ่ารอชมรอชมขอบคุณนะค
รอชมขอบคุณลิง
ๆขอบ
ะ
ลิง
ขอบคุณนะคะ
มองตรงรูปอินเสิร์ตค่ะสวยๆค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ลิงหลิงลอยได้
ไปไหนเหมือนลอยได้เขาบอก
สวยลอยได้
สวยลอยได้ไงเขาแซวเออ
จริงไหมเนี่ย ชอบแซวอ่ะ
อ่ะโอเคนะ
ชอบแซวจัง
ชอบแซวอ่ะเธอ
ฉันงง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเค
หลิงบอกว่าชอบแซวจังฉันงง
อ่ะ นู่นนู่นนู่น
เอาถ่าย
นู่นนู่น ไม่กล้องงานเขาจะถ่าย
กองงานอยู่นู่น นั่นแหละกองงานลูก
เดี๋ยว ไม่
บอกขอร้องอย่าช็อตหนู
ทำไมฉันจะภาพเข้ามาได้ เพราะว่าถ่าย โอเค
อ๋อ
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะได้ เออเออ
สวยอ่ะ
อ่าโอเคเรียบร้อยยิ้มอย่างเดียวเลย
ยิ้มอย่างเดียวอยู่กับเรา
ไม่ทันมุกพวกพี่แต่ละครั้ง
เดี๋ยวพี่จะบอกหมอว่าเอาแบบหลิงหลิงค่ะ
อ่ะโอเคลูก
สวยมาก
เอาแบบหลิงหลิง
เอาแบบหลิงหลิงค่ะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณหลิงหลิง
ขอบคุณค่ะลูกเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สู้สู้
ไป